สวัสดีครับ ผม Yok Bensin นะครับ วันนี้จะมาให้ชมพระสายเมตตาของทางเหนือจังหวัดลำปาง เบอร์หนึ่งของลำปางเลยก็ว่าได้นะครับ ได้แก่หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ แห่งสำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง อันนี้เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ ผมหน้าท่านเลยนะครับ ปี สองห้าสามห้า นะครับ อันนี้ท่านท่านปลุกเสกเลยนะครับผม อันนี้สวยเดิมเลยนะครับ ใบหน้าท่านแบบมีชีวิตเหมือนท่านมองและเมตตาเราอยู่นะครับ อันนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ อันนี้จะออกจากกล่องให้ดูเลยนะครับ พระเนื้อผงที่ต้องระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับ ผมห้ามหล่นเลยนะครับ นะครับ ซูมให้ดู โหแบบสวยมากเลยนะครับ หน้าผากติดคมชัดเลยนะครับ ใบดวงตาชัด จมูกปากติดหูติดนะครับ ผมร่องหูนะครับ ผม พระแท้ก็คือพระสวยนะครับ ที่แบบดูง่ายๆนะครับ ผมไม่เบลอนะครับ ผม เนี่ยนะครับ จีวรริ้วจีวรชัดเลยนะครับ ผม เนี่ยนะครับ พระแท้จะสวยนะครับ และดูมีมิตินะครับ เป็นใบหน้าแบบหลวงพ่อที่ท่านเมตตาเราเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงาม อันนี้เดิมๆไม่หักไม่ซ่อมแท้แบบเบสิกเลยนะครับ นี่ครับ พระผงก็จะมีคีบปิ้นตั้งนะครับ ผมตรงขอบขอบนี่นะครับ ดูง่ายเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ผม อันนี้ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ปลุกเสกที่ ยี่สิบแปด นะครับ ผม เอ่อ พฤศจิกายน ปี สองห้าสามห้า นะครับ ผม นี่นะครับ อันนี้ท่านท่านปลุกเสกเลยนะครับ ผม นะครับ สวยงามเลยนะครับ อันนี้ขอบด้านล่างด้านบน นี่ครับ คีบปิ้นจะตั้งเลยนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์พระแท้เลยนะครับ พระผงเลยนะครับ เราเราดูจะมีมิตินะครับ ผม จะไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ แล้วก็มียันเอกลักษณ์ท่านตรงกลางนะครับ ยันนะนะครับ สวยงามแบบน่าใช้มากๆนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ แต่พุทธคุณที่แบบหลักล้านนะครับ สายหลวงพ่อเกษมก็เล่นกันดีมากๆนะครับ กลุ่มเล่นชัดเจนเป็นแสนคนเลยนะครับ น่าสะสมมากๆนะครับ เรามีพระสายเหนียวสายแคล้วคลาด สายมหาอุดคงกระพัน แล้วก็ต้องมีสายเมตตานะครับ ไปไหนคนก็จะเมตตาเรานะครับ ผม หลวงพ่อเกษมนี่น่าใช้ที่สุดเลยนะครับ ถ้าพูดถึงสายเมตตานะครับ วันนี้ก็นำมาให้พระนำมาให้ชมกันนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังครับ